สวัสดีครับ Tawan Janjao farm ช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ชวนชมที่บ้าน บางท่านอาจจะเจอปัญหา เนี่ยครับ ใบเหลือง ส่วนยอดด้านบน เป็น แบบ ใบห่อแบบนี้นะครับ ช่วงร้อนจัดๆเนี่ยบางที เราลดน้ำลงไปแล้ว เกิดปัญหาคือน้ำไม่เพียงพอนะครับเพราะอากาศเขา ระเหยถ่ายเทไวนะครับอันนี้ดูสังเกตไหมครับก็คือลดชุ่มและด้านบน แต่ ด้านบน ต้นนี้ก็ยังมีอาการของใบเหลืองใบห่อนะครับถ้ามีอาการแบบนี้ส่วนใหญ่ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับ ให้ คอยดู ดินด้วยนะครับคือบางทีเราลดไป รอบต้นแล้วชุ่มฉ่ำแล้วแต่ ด้านล่างนะครับให้สังเกตนะครับ เนี่ยครับ บางที่เห็นไหม ยังแห้งอยู่เลยนะครับคือบางทีเราลดไปน้ำด้านบน ชุ่มฉ่ำแล้วแต่ ดินเนี่ยไม่ไม่ค่อยอุ้มน้ำนะครับไม่ค่อยอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนดินมานานนะครับ บางทีเนี่ยครับอาการแบบนี้ คือดินด้านล่าง ไม่รับน้ำครับน้ำไหลผ่านไปอย่างเดียว ก็คือทำให้ดินภายในเนี่ย แห้งนะครับทั้งทั้งที่ ด้านบน นะครับ ดูเหมือนว่าเราจะลดน้ำชุ่มฉ่ำแล้วแต่พอดีว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนจัดนะครับคือเขาก็ระเหยไวและดินเขาก็จะแข็งไวนะครับ มันก็เลยเกิดอาการที่ว่าน้ำไม่พอนะครับแต่ต้นนี้คือเกิดจาก ลดน้ำไม่ได้ลดน้ำด้วย มันก็เลยออกอาการที่ ค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับก็คือใบ เหลืองเลยแล้วก็ ตัวใบที่เป็น ใบ ใบล่างใบแก่ก็คือเหลือง ส่วนใบยอดด้านบนก็เป็นแบบนี้ครับ ห่อนะครับถ้าอาการแบบนี้ในช่วงหน้าร้อนให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า น้ำ จะไม่ไม่พอนะครับ ก็ให้เรา ลดน้ำเพิ่มหรือ ลดเช้าลดเย็นอะไรประมาณอย่างนี้นะครับให้ใบเขากลาง ออกมาแล้วก็ใบเหลืองนี่คือแบบถ้าเหลืองแบบนี้แล้วเดี๋ยวก็หลุดร่วงลงไปนะครับ แต่ส่วนใบที่ห่อๆแบบนี้พอเราลดแล้ว ความชื้นพอแล้ว ใบเขาเนี่ยเขาก็จะกางออกเหมือนเดิมนะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับในช่วงฤดูร้อนในกรณีที่ ใบเหลืองแล้วก็ใบ ห่อแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ลองไปทำกันดูได้นะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม